สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับช่อง ขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม ช่วงนี้พายุเข้าครับ ฝนตกบ่อย เกือบทุกวันนะผม ก็มีลมแรง ก็วันนี้ก็เข้ามาที่สวน ก็มาเจอเนี่ยผม ต้นกล้วยครับ ถ้า ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องปลูกก็ได้ครับ ถ้าในแปลงนะครับผม ถ้าแปลงใครที่ เป็นแปลงของตนเองแล้วก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องปลูกครับ เพราะนี่ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งครับ เขาแปลงข้างๆเขาปลูกครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่เวลาลมมามันก็ เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับผม ก็คือสวนข้างๆเขาจะปลูกกล้วยไว้ครับ แต่มันก็ธรรมดาครับผม มันอุบัติเหตุพายุเกิดขึ้นได้ ตลอดเวลา ก็ ครึ่งต้นนะผม ไปหมดเลย เดี๋ยวก็ ค่อย ตัดแต่งกิ่งแล้วก็เดี๋ยว ก็น่าจะต้องเริ่มเลี้ยงมาใหม่ครับ ก็ช่วงนี้เพื่อนๆคนไหนที่ ไม่ค่อยได้เข้าไปดูในแปลงครับเหมือนตัดผลผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว พักต้นพักอะไรก็ แวะเข้าไปดู กันด้วยนะผม นี่ผมก็ไม่ได้มาหลายวันแล้วครับมันน่าจะหักหลายวันแล้วแหละ ก็ดูจากร่องรอย ก็กิ่งหักใบเริ่มเหลืองแล้ว กิ่งนั้นก็ลูกอยู่นู้นก็ยังใช้ได้อยู่ ดูครับต้นกล้วย อย่างใหญ่ผมเดี๋ยว ค่อย มาฟันครับตรงนี้ ก็คือ ล้มพลาด ตอนดึงผมไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าเมื่อกี้พอมาถึงก็ ตกใจแล้วก็ ใช้เชือกดึงให้มันเอียง ผลักล้มลงไป ข้างๆ เสียดายจริงครับผมแต่ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวมันก็ค่อยแตกขึ้นมาใหม่ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่จำต้นนี้ได้ ที่ผม เอายามาทาครับผม เห็นไหมตรงปลายมือผม ต้นเริ่มเริ่มแห้งแล้วเอ้ยมันจะกิ่งเริ่มแห้งแล้ว แล้วใบที่เหลือง ก็ร่วงร่วงหมดแล้ว ก็เหลือแต่ใบ ใบใหม่ ก็ถือว่าโอเค ยาที่ใช้ก็ ใช้ได้ครับผม เสียงฟ้าครับ ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ ก็พามาดูนั่นแหละครับลมพายุ พัดต้นกล้วยล้มใส่ต้นทุเรียน และตอนนี้ยอดก็กำลังมา เดี๋ยวก็น่าจะต้องได้ฉีดยอดแล้วครับ ก็ต้องรักษายอดนี้ไว้เพื่อจะทำใบ ชุด แรก ต่อไปครับผมมันน่าจะพอดี ดูครับ ยอดเริ่มมาแล้ว ต้นนี้ก็เริ่มแห้งแล้วผม เหมือนต้นนี้ก็ป่วย ก็อยู่อย่างนี้ครับไม่ไม่ตายแต่ไม่โต เอาต้นมาปลูกใหม่ก็ แตกมาแล้วก็ หายไป ข้างล่างมันน่าจะเป็นหินมันน่าจะ รากมันน่าจะไปไม่ได้ ไม่เป็นไรครับปล่อยไว้ เดี๋ยวค่อยมา มีโครงการทำ เป็นร้านขายกาแฟ <laughs> ตอนนี้ลูกก็ เริ่มเริ่มแก่แล้วผม แต่ก็ยังตัดไม่ได้ นอนหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่ ยังใช้ไม่ได้ครับผม ยังอ่อนอยู่ โลกนี้หนามก็ ไม่ดี <sighs> ก็โอเคผมคลิปนี้ไม่มีอะไรครับช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ทำอะไรไม่ ไม่ว่างนะครับผมช่วงนี้ ทำนู่นทำนี่ ก็ เดี๋ยววันไหนที่ตัดดอกนี้เดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกครับ และดอกสุดท้าย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับพาไปดูต้นกล้วยล้ม ไอ้ต้นทุเรียนเดี๋ยวผมก็จะตัดแต่งกิ่งที่มันหักออก แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยงกิ่งใหม่ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผม สวัสดีครับ